สวัสดี วันนี้ก็จะได้แสดงที่ พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสว่า ทานังเทติ สีลังรักขติ ภาวนานังภาเวตวา เอกโจสักขังคัจติ เอกโจโมกขังคัจติ นิสังสยันติ คำว่า ทานังเทติ คือการบริจาคทาน คำว่า สีลังรักขติ คือการรักษาศีล คำว่า ภาวนา ภาเวตวา การภาวนา เอกโจแปลว่าคนบางพวก สักขังคัจติจะไปสู่สวรรค์ เอกโจอันว่าคนบางพวก จะได้ไปสู่นิพพาน นิสังสยันติ ไม่ต้องมีความสงสัย นี่เป็นคำดำรัส หลวงพ่อมาพิจารณาดูแล้วว่า คำที่หนึ่งคำว่าทานังเทตินี่ รักษาพระพุทธศาสนา เป็นพื้นฐานที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง หากว่า ทานังเทติการให้ทานนี้ไม่มีแล้วไซ พระพุทธศาสนาก็จะตั้งอยู่ไม่ได้ การบริจาคทานเวลานี้เป็นอาหาร มาจาก คณะผู้ที่มีศรัทธา อาหารนั้น พระภิกษุทั้งหลาย ภิกษุสามเณรที่บวช ไม่มีอาชีพ อยู่ธุดงค์ทำความเพียร หรือว่าอยู่ปลีกวิเวก ปราศจาก ที่จะเกิดความกังวลต่างๆเป็นต้น ถ้าหากว่า ไม่มีโยมให้ทาน ไม่มีโยมใส่บาตร ไม่มีโยมถวายอาหารบิณฑบาตแล้วจะอยู่ได้ยังไง อยู่ได้ก็ไม่เกินอาทิตย์หนึ่งก็ จะพากันสู้ไม่ไหวอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น 1,000 ปี 2,000 ปี ที่พระพุทธศาสนา เจริญมาจนถึงทุกวันนี้เพราะทานังเทติ การให้ทาน ของท่านทั้งหลาย ผู้ที่เป็นพุทธศาสนิกชนนั่นเอง เพราะฉะนั้น คำดำรัสของพระพุทธเจ้าคำแรก ที่พระองค์ดำรัสว่าทานังเทติ จึงเป็นสิ่งที่รักษาพระพุทธศาสนาโดยแท้ วัดวาอาราม ตลอดจนกระทั่งเจดีย์มหาเจดีย์ ตลอดจนกระทั่งการก่อสร้างนานับประการ เกิดจากการบริจาคทานเรียกว่าทานังเทติทั้งนั้น ถ้าไม่มีทานังเทติเกิดขึ้นแล้ววัดก็เกิดขึ้นไม่ได้ กุฏิก็เกิดขึ้นไม่ได้ศาลาก็เกิดขึ้นไม่ได้ วิหารอะไรก็เกิดขึ้นไม่ได้ เจดีย์มหาเจดีย์ก็เกิดขึ้นไม่ได้ แต่เกิดขึ้นไม่ได้เพราะทานังเทติ เพราะฉะนั้นใครว่า ทานังเทติเป็นของต่ำ ของต่ำนั่นแหละมีความสำคัญ ถ้าหากว่า เราไม่มีแผ่นดินแล้วเราจะไปเดินไปในอากาศยังไง ของต่ำก็คือรองรับตัวของพวกเราอยู่ในปัจจุบัน เพราะฉะนั้น สาธุชนหรือพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ถ้ายังมีศรัทธาอยู่ตราบใด ถ้ายังเป็นผู้มีผู้บริจาคอยู่ตราบใด ถ้ารักษาคำว่าทานังเทติได้อยู่ตราบใด พระพุทธศาสนา ก็จะต้อง อยู่ได้ตราบนั้น และเป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์ ถ้าเราจะคิดดูว่าหมดทั้งโลกเนี่ยมีวัดอยู่เท่าไหร่ หมดทั้งโลกเนี่ย มีพระอยู่เท่าไหร่ แล้วหมดทั้งโลกเนี่ยอยู่ได้ยังไง อยู่ได้เพราะทานังเทติ เพราะฉะนั้นศรัทธานี้แหละเรียกว่า สามารถที่ว่าเอกโจ บางพวก สักขังคจติจะไปได้ไปสวรรค์ เอกโจ โมกขังคจติบางพวกจะไปสู่นิพพาน แล้วสุดท้ายพระองค์ก็ย้ำอีกว่านิสังสยันติ ท่านทั้งหลายไม่ต้องสงสัย อย่างนี้เป็นต้น แล้วก็สีรังรักติ พระองค์ต้องการอยากจะให้โลกนี้มีความสงบสุข อย่าไปฆ่าฟันรันแทงกัน คำว่า สีลังรักติเนี่ย ต้องการที่ไม่ให้คนมีความโหดร้ายเยี่ยงสัตว์ มีความที่เมตตากรุณาต่อกัน เรามีชีวิตต่อชีวิตด้วยกัน ไม่ว่าชาติใดศาสนาใดไม่ว่าใคร ต่างคนก็รักชีวิตด้วยกัน และยายเล่า จะพากันมาฆ่ากันซะ คือการผิดศีล แต่ที่ไม่ได้ฆ่ากัน เรายังอยู่มีชีวิตก็ถือว่า ยังเป็นหมู่ชน ยังอยู่ได้ก็เพราะศีลตัวนี้แหละ ศีลังรักติตัวนี้แหละ ที่ทำให้เราเกิด ความเมตตาต่อกัน อย่างคนที่เป็นพ่อแม่ก็รักลูก อย่างเพื่อนมิตรสหายก็รักกัน อย่างบุคคลผู้ที่อยู่ร่วมชาติก็รักกัน แล้วอย่างนี้มันก็เกิดขึ้นมาจากคำว่าสีรังรักติ รักษาศีล เมื่อเป็นเช่นนั้น เราท่านทั้งหลายจงพากันเข้าใจว่า เมื่อสีรังรักติ เรารักษาศีลแล้ว เอกโจอันว่าคนบางพวก สักขังคจติจะต้องไปสวรรค์ เอกโจอันว่าคนบางพวก โมกขังคจติก็ต้องไปสู่นิพพาน เช่นเดียว เพราะฉะนั้น คำว่าศีลเนี่ย มันก็ล่วงเลยไปถึงว่าการลักการขโมยมันก็ใช้ไม่ได้การที่ไปประพฤติผิดสามีภรรยาของคนอื่นมันก็ใช้ไม่ได้ เป็นเหตุให้เกิดการ ฆ่ากัน การที่จะไปโกหกหลอกลวง คอร์รัปชันอะไรก็ใช้ไม่ได้ เนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่จะต้องทำให้เกิดการโกลาหล ตลอดจนกระทั่งการดื่มสุราเมรัย อะไรต่างๆเหล่านี้ก็เป็นเหตุให้เกิด ความผิดศีลขึ้นมา คือขาดสติสัมปชัญญะขึ้นมา แล้วก็ข้อ สุดท้ายที่พระองค์เน้นหนักเน้นหนาก็คือภาวนานางภาเวสวา ให้พากันทำสมาธิ สมาธิเนี่ยสามารถที่จะผลิตพลังจิต เราทำสมาธิก็ไม่ยาก นึกพุทโธพุทโธหลับตา นั่งขัดสมาธิขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้าย ตั้งกายให้ตรง แล้วก็นึกพุทโธ5 นาที10 นาทีกี่นาทีก็ได้ เมื่อเราภาวนานางภาเวสวาแล้วเนี่ย มันจะทำให้เกิดจิตของเราเนี่ยอ่อนน้อม เกิดความเมตตาต่อกันและกัน โดยที่ไม่ต้องไปบอกว่าท่านนะให้เมตตาต่อคนเถอะให้เมตตาต่อคนนั้นคนนี้เถอะ มีเงินมีทองก็เมตตาเขาบ้าง ถึงแม้ว่าจะพูดจนปากแตก คนไม่ศรัทธาสักอย่างเขาก็ไม่บริจาค แต่ถ้าหากว่าภาวนานังภาเวตวา ภาวนาทำจิตให้เป็นสมาธิ จิตใจมันเกิดศรัทธาเอง จิตใจมันเกิดความเมตตาเอง แล้วก็นอกเหนือจากนั้น สมาธิก็ผลิตพลังจิต พลังจิตก็เข้ามา ฝังสนิทอยู่ที่จิต เมื่อเป็นเช่นนั้น พลังจิตนี้ก็จะมีกำลังมากขึ้นมากขึ้น เมื่อเราทำสมาธิมากขึ้น ก็จะเป็นหนทางไปสู่สมถะไปสู่วิปัสสนา เอกโจ อันว่าคนบางพวกที่ได้ภาวนาแล้ว สักขังคจติสวรรค์ต้องได้ไปแน่นอน เอกโจโมกขังคจตินิพพานก็ต้องได้ไปแน่นอน <coughs> เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลาย คำสอนของพระพุทธเจ้าที่แสดง เพียงแค่ ทานังเทติสีลังลักขติภาวนานังภาเวตวาเอกโจสขังคจติเอกโจโมกขังคจตินิสังสยันติเท่านี้เองที่รักษาพระพุทธศาสนามาได้สวัสดี
สาธุ